อรุณสวัสดิ์ตอนแปดโมงเช้าค่ะเพื่อนๆ ป้าเนยพาเข้าป่าอีกแล้วนะคะ วันเสาร์ค่ะวันเสาร์ อยู่ไม่ได้ค่ะต้องเข้าป่า ลูกบลูเบอร์รี่ก็กำลังสุกค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีโปรแกรมเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ วันนี้เรามาตามล่าหาเห็ดมันปูค่ะ วันนี้ก็เจอบ้างแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ ฝนตกมาสองวันที่แล้ว สองวันหรือวันก่อนนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันเป็นป่าที่เข้ามาลึกหน่อยแล้วมันชุ่มชื้นมาก นี่ค่ะป้าเนย ป้าเนยแกะให้ดูไอ้แกะให้ดู เก็บให้ดู โอ้ ในป่าก็จะมียุงมีแมลงนะคะ ถ้าใครกลัวแมลงก็ ไม่ต้องเข้าป่านะคะ นะคะเขาจะ เขาจะมุดเขาจะซ่อนอยู่ ต้องต้องตาดีนะคะ นี่นี่ เก็บเก็บกองกองไว้ก่อนค่ะ มีอีกไหมคะ มีอีกไหมมีอีกไหมนี่ไง นี่ไงซ่องดอก ดอกกำลังสวยเลยค่ะ ไม่แห้งเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วจะแห้งหน่อย นี่ไปไหนอีกมีอีกไหม อืม ตรงนี้อีกซองดอก ไม่สองนะคะเนี่ย สี่ดอกค่ะ กำลังงามๆ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เก เราเจอแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
เจอแล้วเจอแล้วงัดขึ้นมางัดขึ้นมาเธอ
งัดเหรอ อ่ะ
ดูนะคะดูเซียนเซียนเก็บนะคะ
ว้าย มันมีไอ้นี่อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ยายนั่งตัดเอา
ใหญ่
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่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 มันจะหมกอย่างนี้นะ
โอ้
เพราะว่ามันแรงเห็ดมันจะขึ้นมันจะหมก
เออ อันนี้ฝนตกเมื่อสองวันที่แล้วชื้นขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ
อืมเนี่ย
ไม่เหมือนเสาร์ที่แล้วมันแห้งมาก
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันอีกเอาที่มันเอ่อกลุ่มใหญ่ๆเลย
อู้ อู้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 เจอแล้วค่ะเจอแล้วดู เหลืองอลามงามตาเต็มไปหมดเลยเพื่อน เพื่อนเพื่อนขาเพื่อนเพื่อนขา ดูค่ะดู นู่น ตรงนู้นก็มี เดี๋ยวค่ะเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ เก็บตรงนี้ก่อน งามๆค่ะงามๆนี่ไม่แห้งนะคะนี่ อ่ะ อันนี้ดูแต่ดอกเห็ด ไม่ดูวิดีโอเลย เก็บกระดึงดึงขึ้นมาก่อนเนาะ อะ อะไรนี่ อุ้ย ดึงค่ะดึง ดึงดึงดึง เก็บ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  ยายเบนมาตรงนี้แล้ว ตรงนี้นี่ เป็นเวิ้งกว้างอยู่ แต่ขานั้นไม่ต้องห่วงเขาหรอกค่ะเขาเซียน ยังไงเขาก็หาเจอเขาได้ถังใหญ่แล้วนั่นน่ะ เขาได้ถังใหญ่แล้วป้าเนยถังเล็กยังไม่เต็มเลย โอ้ ตอนนี้ขอบอกว่า รำคาญแมลงวันมาก นู่นค่ะดู ตรงนั้นก็มี เก็บเก็บก่อนนะคะ
เก็บค่ะมันออกทาง
อ่ะดาราประจำช่องอ่ะ เซียนเซียนเซียน
ช่อง ช่องป้าน้อยฟินแลนด์นี่ไงคะ มันก็ต้องค่อยๆดูเนาะมันไอ้นี่มัน
ไอ้ที่แห้งแล้วไม่ขึ้นมาก็มีเราก็จะ
ยังไงตาย
เลือกเก็บเอาที่มัน
ที่มันเก็บได้อ่ะ
เออมันสมบูรณ์
อืม เพราะว่าถ้าฝนไม่ตกแล้วมันก็ตายแล้วจ้ะเชื้อมันก็ตาย
อืม
เราก็ต้องเก็บมัน เพราะว่าช่วงนี้จะแล้ง เนี่ยค่ะต้องต้องแหวกเอา ได้ไหมเนี่ยอ่ะได้อยู่
นี่นี่เธอนู่นนะ
เยอะอยู่นะเนี่ย ดอกกำลังสวยเลย
พอได้เล่มพอได้เล่ม
อืม
ภาษาไทยบ้างเนี่ยพอได้เล่มได้เรื่อยๆพอได้กิน
ก็นี่ ได้เรื่อยๆนี่ อืม
กินอะไรล่ะเมื่อเช้าขายสิบสองโล
<laughs> ขายได้สิบสองโลค่ะโลละสิบก็ได้ร้อยยี่สิบค่ะ
หากี่วันน่ะสอง
สองวัน
ปกติแล้วต้องสิบโลขึ้นนะคะ
ใช่
แต่
ยี่สิบโลสามสิบโลก็มีแต่ว่าช่วงนี้คือมันแห้งมันแล้งไง
อืม แต่ปีนี้มันแล้งมันก็เลยไม่ค่อย
ใช่
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็ดีก็อยู่เฉยๆนะ
ใช่ดีกว่าไม่ได้ตังค่ะ
เออ ตรงนี้เธอ
เขาเรียกว่าอะไรมีสลึงพึงประจบให้ครบบาท อ่ะหรือไม่ใช่
มีสิบบาท ฟาดเรียบ
ไม่ใช่มันต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเอออย่าหมิ่นเงินน้อย
อย่านอนตื่นสาย
อย่าคอยวาสนา อย่านอนตื่นสายเออ
อย่าอายทำกิน อันนี้มาตรงนี้
อย่าหมิ่นเงินน้อย
อ่ะ นี่เนี่ยเธอเก็บตรงนี้ให้หน่อย
อย่าคอยวาสนา
เมื่อเช้าก็ไม่สายนะตื่นหกโมงถึงป่าก็เจ็ดโมงครึ่งเนาะเมื่อเช้าใช่ไหม
บอกบอกกับนางว่าเจ็ดโมงนะไปถึงแต่ขอโทษนะคะ นางยังไม่ได้แต่งตัวเลยค่ะ
เจ็ดโมงยังต้มซุปแซลมอนอยู่เลยค่ะ
เพราะว่าสำหรับเบญจมาศแล้วการตื่นเช้าถือว่าเรามีชัยค่ะเพราะว่าได้รู้ได้เห็นอะไรเยอะแล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนคนอื่นเขา
ใช่
อ่าถูกต้องไหม
อย่างเช่นวันนี้ เราได้หนึ่งถังแล้วนะคะ
ใช่ค่ะก็มีคนมาอีกสองคนมาแย่งเก็บแต่ขอโทษนะคะพวกเราเก็บกันเกือบหมดแล้วค่ะ
เออ
<laughs> เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะเราตื่นเช้าไงตื่นเช้าตื่นเช้าเราได้โล่ค่ะเหมือนนกกา กาออกมาบินหากินนกกาออกมาหากินช่วงเช้าเช้าเขาก็จะได้แต่อาหารดีๆใช่ไหม แต่ว่าถ้านกตัวไหนอ่ะออกมาหากินสายๆเขาก็จะไม่ได้อาหาร อร่อยอร่อย ได้อาจจะได้เหลือกากเดนของเขาอาหารแห้งๆของนกตัวอื่นไป อันนี้แม่สอนเขาไว้ค่ะแม่สอน สอนรู้จักการทำมาหากินตั้งแต่เล็กแล้ว
ก็เลยเซียนจนมาอยู่
ฟินแลนด์
ฟินแลนด์ก็ยังเซียนอยู่นะคะ
ก็เกือบเหมือนกันละค่ะ <laughs> เกือบตายเหมือนกันนะคะกว่าจะเซียน สู้หน้าดู
มันต้องเรียนรู้นะเขาเรียกอะไรประสบการณ์ชีวิตนะ
ใช่มันมีประสบการณ์ชีวิต
มันไม่มีมันไม่มีให้เรียนในในในโรงเรียนไม่มีค่ะ
ในโรงเรียนมันไม่มี ใช่เราต้อง ด้วยสอง
โอเค
ด้วยด้วยอ่าสมอง สมองและสองมือของเราเนี่ยแหละ
อันนี้ถังสอง
ทางแรกไปดูยังทางแรก
อันนี้ของป้าเนยอุ้ยไม่อยากอวดเลยของป้าเนยขี้เหร่จ้ะ ป้าเนยก็จะได้ถังแล้วนะ นี่ของเซียนค่ะ
ปลาเซียนเลย เดี๋ยวเราจะไปหากลุ่มใหญ่ๆเอ้ยตรงนั้นเหรอไม่ไม่แน่ใจยังไม่ถึงนั่นหรอก
ถังนี้ได้กี่โลอ่ะเธอ ไม่ถ้าเต็มถังอะนะ
ถ้าเต็มถังก็ห้าโลขึ้นไปอ่ะได้อยู่
อ่า
ถ้าเต็มถังนะ
โอเคไปต่อค่ะไป โอเค หอบเลยค่ะปีนขึ้นมา เออ เก็บเก็บ อันนี้มันไม่ไม่ค่อยอวบเท่าไหร่นะ
ไม่อวบ ไม่อวบ มันขึ้นมันแห้งไงมันแห้ง เก็บได้ก็ถือว่าโอเคนี่ไงนี่ไงมันมันอัดมันยัดอยู่นี่ไง
อืม
อันนี้ไม่อ้วนนะเนี่ย แต่ก็โอเคอยู่สวยอยู่มันไม่แห้ง ถือว่าใช้ได้
ไม่ชั่วมีลมขึ้นมา
เหนื่อยไหมคนดี โอ้ยเจ็บ
เหนื่อยไหมล่ะหอบอยู่เนี่ย
หัวเข่า มีพี่เป็นแฟนของรักบนความขาดแคลน
มีนักร้องด้วย
อยากแค้นพี่กลัวเธอท้อ
มีนักร้องด้วยนะคะ
บางครั้งบางที
เฮ้ยเฮ้ย
พี่นี
มัน้จะมันจะไอ้นี่ลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ
อ้าว
<laughs>
เอ้าหนูร้องเอง
ร้องเองใช่ไหมไม่รู้ร้องเองมันไม่ผิดใช่ไหมเออ
ไม่รู้
โอ้
เจอลิขสิทธิ์เนาะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกิดเราเป็นคนดังขึ้นมา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันมีสิทธิ์ฝันกันได้
อืม ไม่เราจะต้องไม่เอาคนเพลงคนอื่นมาร้อง
แต่งเอง
แต่ว่าถ้าของก้องห้วยไร่ได้นะเพราะก้องห้วยไร่เขาไม่ห่วง
อ๋อเขาไม่เขาไม่ห่วงลิขสิทธิ์เหรอ
อืมไม่ก้องห้วยไร่
ถ้างั้นอะไร
อะไรนะเพลงอะไร
ใส ว่าสิบอทิมกัน
ทิมกัน ใส่ว่าสิ มีกันละกัน
นี่นี่
ใส่ว่าอะไรมั่งอ่ะ มันก็เก่าไป มันต้องนี่สิ ตรงตรงอ่ะเพลงเนี้ยชอบมากดวงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้า มีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพอ ติดลิขสิทธิ์แน่นอนเพลงนี้
นี่ หันมาเธอ อ่ะพี่เก็บให้ เธอตัด
เล่นดักแล้วยายเอ้ยจะได้เก็บ
พี่ชอบถอนขึ้นมาแล้วก็ตัดทีหลังอะ
งั้นยายก็ทำเองงั้นอ่ะเอามั่ง เอาให้
ไม่ตัดนี่ตัด
ไม่เอา
เธอตัดแล้ว
สวยนะ
อ่า
อันเนี้ยสวย
ตัดช้าๆ
อ่าค่ะ
ท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วย ปัดสวยๆ
โอเคค่ะค่ะ แหมที่ของตัวเองเหอะ
ตัดโชว์กับตัดอีกอย่างหนึ่งดีนะพี่ไม่หยุมหยุมหยุมใส่ถังเลย
<laughs> เหมือนใครบางคนเมื่อวานนี้ จับดึงดึงดึงโยนใส่ถังเดินสบฉบฉบฉบโอ้ยคอพอไปเด้อๆแบบเนี้ย สวยไหมคะ กำลังกินเลยเนี่ยเนี่ยเอาเตามา เอาเนยมาผัดโอ้ยยายเอ้ยอ้าว มีข้างหลังมีไหม
ไม่มีค่ะ อู้อู้ สะออนนั่นหน่อยเดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
ดูค่ะดู เดี๋ยว ฉันเอาไปให้ แฟนคลับดูก่อนเสียดายมันแห้งทิ้งเยอะมากเลยนะเธอ
โอ้มันแห้ง
เออ นู่นค่ะนู่นนู่นนู่น
โอ้ตรงนู้นอ่ะเพียบ
เออ โอ้ยสองดอกนี่ใหญ่มาก เก็บก่อน อุ้ยแต่ว่ามันก็ มันก็ดำดำอ่ะเธอ
ก็ต้องเลือกเอา
เออ
เราต้องเลือกเอาค่ะมันจะไอ้นี่ไม่ได้ มันจะเก็บหมดแล้ว ต้องเลือกเอา
ได้ยินเสียงปืนไหมคะใกล้ๆกับสนามยิงปืนนะ
สนามซ้อมยิงปืน
อ่า มันเป็นวันวันนี้วันเสาร์เนาะ
ค่ะเราจะมา
พี่ก็ พี่ก็จะคิดว่าเป็นวันอาทิตย์อยู่เลยเลย ถ้าอยากกลับไปทำงานเร็วๆหรอ
ทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ พี่คิดว่าเป็นวันอาทิตย์
โอ้จะไปทำงานเร็วๆ
<laughs> เพราะว่าเมื่อวานพี่กลับบ้านเร็วไง พี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ได้หยุด นี่ค่ะ ถ้ามันไม่แห้งอ่ะเธอตรงนี้มีสิทธิ์ได้หนึ่งตะกร้านะ
Yes
นี่ค่ะมันจะไอ้ที่มุดมุดอยู่มันจะ สวยมาก มันจะไม่แห้ง
เราต้องเก็บที่มันเล็ก
โอ้ตอนนี้มันอบอ้าวมากมันกี่องศาเธอนี่
ๆโอ้แล้ว
ยี่สิบแปดองศานะวันนี้น่ะ ไอ้พยากรณ์เขาบอกนะ
ได้เท่าไหร่
โอเค
จะสามสิบองศาแล้ววันนี้
เป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์มาก ถ้าที่ฟินแลนด์ มีอุณหภูมิที่สามสิบองศานะคะ
โอ้ยแต่ก่อนนี้สามห้าสี่สิบก็ยังมียาย
มีเหรอ
ธรรมชาติ
โอเคไปตัดขามันกันนะคะ ตรงนี้ดอกงามๆอวบๆค่ะไม่แห้ง ป้าถนัดที่จะ ถอนขึ้นมาก่อนแล้วก็ตัดขาที่หลังนะคะ ดูกลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มนี้ก็สวย งาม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  เจออีกแล้วกลุ่มหนึ่งค่ะดู ป้าไหนจะเก็บ เก็บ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 ค่ะเก็บ กล้องก็อาจจะสายไปสายมาหน่อยนะคะเพราะว่า ป้าเก็บเร็วนะคะ ดูค่ะดู ว้าว เห็ดที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นักเพราะว่า ปีนี้แล้งนะคะ ต้องเก็บเบามือจริงๆนะ เห็ดมันปูเนี่ย ถ้าไม่งั้นเขาก็จะ เขาก็จะแตกหัก เก็บแบบ เอาอกเอาใจ ทนุถนอม นะคะ โอ้ แมลงวันนี่น่ารำคาญจริงนะคะ ไม่มียุงนะคะนี่เพราะว่าแดด แดดแรงอุ้ยดูค่ะดูไอตัวนี้เขาเรียกเหลือกนะคะนี่อุ้ยมันกัดเรานี่คันมากเลยนะ มีรอยอะไรมาเหยียบด้วยนะคะเนี่ย เธอมุดมุดอยู่นี่เอาขึ้นมา ขึ้นมาค่ะขึ้นมา โอ้ ก้มแล้วก็ลุกยากนะ นี่ค่ะ เก็บกองกองรวมกันไว้กัน <laughs> ทางนั้นก็ บรรเลงเพลงไป กลัวพวกหาไม่เจอ ต้องส่งเสียงหากันตลอด แต่ป่านี่เป็นป่าโล่งค่ะ เป็นพื้นที่ราบ แต่ว่าเวลาถ้าเราขึ้นเขาลงห้วยอ่ะ มันจะหากันยากมัน มันจะ อะไรอ่ะไม่ได้ยินเสียงอีกคนหนึ่ง ฮะ ก็บ่นอะไร เราก็ไม่ได้ยิน อีกกลุ่มนึงอีกกลุ่มนึง มีให้เก็บเรื่อยๆค่ะ มันเป็นเวลาของเห็ดมันปูแล้ว เดือนวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ เดือนเจ็ดวันที่สิบ เหรอคะ สิบหรือสิบเอ็ดนะ โอ้ย ตอนนี้เพิ่งไปกิน กินข้าวมานะคะ ไม่ใช่ข้าวหรอก กินซุป ซุปปลาแซลมอน ลุกขึ้นต้มตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ แล้วก็ออกจากบ้านก็เจ็ดโมงกว่าๆเออ ตอนนี้ ตอนนี้อะไรนะ พอหนังท้องตึงเราก็จะขี้เกียจ เราก็จะไม่มีพลังในการเดินเท่าไหร่นัก เก็บเห็ดไปก็ เซอร์เวย์หมายตาดูป่ามุตติกาหรือบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ ว้าว ดกเป็นหย่อมๆค่ะ บางหย่อมก็ไม่ดกเลยไม่มีเลย บางหย่อมก็เข้าท่าอยู่ เรา วางแผนกันว่า อาทิตย์หน้าค่ะ อาทิตย์หน้าป้าเนยเริ่มหยุดมีวันหยุดแล้วนะคะ หนึ่งเดือน เราก็จะมาตักบลูเบอร์รี่ขายกัน นู่นผู้นำผู้นำทาง นี่ค่ะ ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกอะไร อยู่ตีนตีนภูเขานะคะดู เป็นอะไรหุบ เป็นหุบเหวลงไปลึกมากเลย นะคะดู เก็บค่ะป้าเนยก็จะดึงดึง ดึงดึงขึ้นมาก่อน แล้วค่อย ค่อยตัดขาทีหลัง เช่นเคย ตรงนี้ชุ่มชื้นดีมากค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ใต้ใต้มอสเหรอ นะคะดู มุดมุดมุดอยู่ใต้มอสนี่ เห็ดไม่แห้งนะคะ โอ้โห ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะนี่ดู เดี๋ยวป้าเนย ป้าเนยเก็บสองมือก่อนนะคะ ดูมัน มันชันมากเลย คนนั้นบอกอย่ามามัวถ่าย ถ่ายคลิปอยู่ ฉันจะเก็บเห็ด อีกคนก็จะถ่ายแต่คลิป อีกคนก็รีบเก็บ
เราก็จะไปทางนู้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาวางระเเบิดไว้ตรงไหนอีกนะเก็บง่ายเนี้ย
ระเบิดฉันวางระเบิด
ไป
แกนั่นแหละให้ฉันกินสมูทตี้ก็รู้อยู่กินสมูทตี้แล้วมันจะมาแบบนี้พรึบพรับพรึบพรับ
อยู่นี้ ใช่ไหม เฮ้ยอยู่ไหนเก็บอยู่เลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แค้นใจ
เดี๋ยวพวกแย่งนะ
อืม
เหยียบหมดแล้วน่ะนะ
อย่าที่ไหนน่ะตัวเองไปวางระเบิดไว้น่ะจะไปสักหน่อยไปไม่ได้ก็เล่นแม่งตรงเนี้ย
โอ้ยอันนั้น ดิฉันเก็บแล้วตรงนั้นน่ะ
มันจะไปฝั่งนู้นทางนู้นอีก
เอาก็ข้ามไปนิดนึงก็ได้
มันไม่รู้ตรงไหนน่ะโมโหนะเนี่ยโมโหเนี่ย
เอา มองเห็นอยู่เนี่ยมองเห็นอยู่
โมโหเลยเนี่ยแย่งเลยอ่ะ อ้างไงข้ออ้าง
<laughs> ข้ออ้าง
มันเป็นข้ออ้าง
ข้ออ้างที่ดีมากเลย
โหยเนย
นี่จะบอกให้ฉันตัดขาก็ไม่ทันเหรอ
ถ่ายคลิปไป ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปไป
อืมไม่ต้องเก็บหรอกดูดู
อืม เออ
ฉันตัดขาก็ไม่ทันนะจะ เจออีกแล้วนะคะเซียนเจออีกแล้วอุ้ยงามด้วยนะเธอ
อืมตรงนู้นก็ใหญ่
งามงามงาม มาเก็บ โชว์ดอกงามๆโชว์นะคะ
สวยไหมโอ้ยแถบนี้สวยเนาะ
ต้นไม้ใหญ่ชุ่มชื้นดี
ถ้าใหญ่เกินไปก็ไม่มีเห็ดนะ
โอ้ตรงนี้ค่ะ
อืม
ตัดพี่พี่ดึงให้
สวยด้วย
ได้แล้วคนละสองถังนะคะ
หนูยังไม่เต็มเลย
ถังเธอถังละห้าโลถังฉัน
ของยายอ่ะ ของยายอะแหละเต็มถังเลย
ถังฉันสามกิโล
คุณป้าเนยฟินแลนด์คุณป้าเนยฝั่งฟินแลนด์ได้ไปแล้วสองถัง
<laughs> ตี
เบญจมาไทยฟินได้ถังกว่า
อันนี้ นำหน้าไปแล้ว
ใช่ตียังไม่ตีเสมอเลยค่ะเบญจมา เนยนำหน้าไปแล้ว
วงเล็บ เหี่ยวก็เอาแห้งก็เอา
เดินเล็กๆยายจะดึงมาทำไมเนี่ย
นี่ไง มันสวยมาก เราต้องเอาอะไรมาฉีดกันแมลงวันมันจะมาไหมถ้ามีของกันมัน
ไม่เอา อืม
เขาบอกน้ำมันงา
หนูจะเมาก่อนเลย
เมาใช่ไหม เมาก่อนแมลงวันใช่ไหม
โอ้โหยายเนยฝั่งฟินแลนด์
เหยียบเหรอ
เหยียบซะเละเลย
โอ้ย อันนี้อ่ะ เดี๋ยวมีสตรอเบอรี่ป่าด้วยอ่ะ อ่ะ
ไหน อะไรจะขนาดนั้น อืมอร่อยสตรอเบอรี่จะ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 ถ้าจะให้หวานมันมันยังมันต้องอยู่กลางไอ้นี่ กลางแดด
ผลงานของวันนี้สองสาว เบญจมาศไทยฟินแล้วก็ของป้านะคะป้าเนยฝั่งฟินแลนด์นะคะ มากันตั้งแต่เจ็ดโมงออกจากบ้านเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ แปดโมงครึ่งประมาณเนี่ยค่ะที่เราอยู่ในป่านะคะจนตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็น อันนี้ของป้าเนยถังเล็กสองถังนะคะ แล้วก็ของ เซียนก็คือถังใหญ่ถังนี้ แล้วก็ตะกร้านี้ โอเคค่ะ ทีนี้ก็เข้าบ้านไป ทำความสะอาดเห็ดพักผ่อน พรุ่งนี้ก็พักผ่อนอีกวันหนึ่งแล้วก็วัน จันทร์ก็ทำงาน กิจกรรมหน้าร้อน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ